สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งในสาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight วันนี้เราจะพาไปเกาะติดผลการแข่งขันสุดดุเดือดระหว่างทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย เจอกับมหาอำนาจลูกยางแห่งเอเชีย อย่างทีมชาติญี่ปุ่น ผลการแข่งขันออกมาเป็นไทยพ่ายญี่ปุ่น ศูนย์ต่อ สาม เซต สกอร์ ยี่สิบต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบสามต่อ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบสามต่อ ยี่สิบห้า พูดกันตรงๆครับ เกมนี้เสียดายจริงๆ เพราะสาวไทยของเราสู้ได้สูสีมาก ไล่แต้มชนิดที่แฟนๆ ต้องลุ้นตัวเกร็ง โดยเฉพาะเซต สอง และ สาม ที่เกือบจะปิดเกมได้ แต่ญี่ปุ่นก็ยังแสดงให้เห็นถึงความนิ่งและประสบการณ์ที่จัดการเกมในช่วงท้ายได้เหนือกว่า แล้วชาวอาเซียนเขาคิดยังไงกับเกมนี้บ้าง วันนี้เราได้รวบรวมความคิดเห็นที่น่าสนใจมาให้ฟังกันครับ
หลังเกมสุดเดือดนี้ โลกโซเชียลเวียดนามก็ร้อนแรงไม่แพ้ในสนามครับพี่น้อง เสียงจากแฟนๆ มีทั้งแซว ขำ ดุ และสะท้อนถึงแรงกดดันที่นักกีฬาต้องเจอจริง ๆ ครับ อันพามโพสต์แซวแรงๆว่า หลังเกมนี้อัชราพรปิดอินสตาแกรมหนีเลยนะ เรียกเสียงหัวเราะกันสนั่น แต่ก็สะท้อนว่ากระแสในไทยแรงจริง ทีเยือง เสริมแบบเจ็บๆว่า แฟนไทยนี่ด่าแรงกว่าที่คนเวียดนามด่าโฟทีอีก คือเปรียบเทียบตรงๆว่าความเข้มข้นของแฟนบอลไทยไม่ธรรมดาเลยครับ ลีวายวายพูดต่างมุมว่า อยู่ตรงนั้นถ้าชนะก็ได้โบนัสสูง แต่ถ้า flop ก็ต้องยอมรับเสียงด่าหนักๆ เหมือนย้ำว่านี่คือส่วนหนึ่งของความเป็นมืออาชีพ ดึกถังบุยวิจารณ์ตรงๆว่า อัชราพรช่วงนี้ฟอร์มตกจริง เมื่อก่อนตบโหดกว่านี้เยอะ หวอมินทีแซวแบบเจ็บจี๊ดว่า ของจริงคือหัตถยาทำแต้มเอสปิดแมตช์ให้ญี่ปุ่นเอโซโซ ทีเยืองยังพูดต่อว่า จริง ๆ ทีมไทยชอบอัชราพรมาตั้งแต่ วี ที วี สองพันสิบสี่ แล้วนะ เหมือนจะบอกว่าความสัมพันธ์ยังแน่น แต่ตอนนี้เจอแรงกดดันเต็มๆ หวินบุยปิดท้ายด้วยการเปรียบเทียบว่า สถานการณ์ของอัชราพรตอนนี้เหมือนกัปตันโฟทีของเวียดนามเลย
แฟนเวียดนามอย่างตรานามพูดไว้ชัดเลยว่า ถ้ามองแค่ผล ศูนย์สาม อาจคิดว่าไทยห่างชั้น แต่ถ้าได้ดูเกมจริง ๆ ไทยสู้ญี่ปุ่นได้ตรงๆ ทุกเซต มีช่วงนำเพียงแต่ญี่ปุ่นคุมเกมท้ายเซตดีกว่า อีกคนอย่างบักจุนแฮกพานก็เสริมว่า ญี่ปุ่นเก่งก็ใช่ แต่ไม่เหนือไทยแบบขาดลอยหรอก ถ้าไม่พลาดรับบอลแรก สอง ครั้ง เกมนี้อาจยืดไปถึงเซต ห้า ขณะที่คักกีก็มองว่าไทยยังขาดความนิ่งในเซต สอง และ สาม ส่วน เท เอ็น Irish วิเคราะห์ว่าจุดต่างชัดๆ คือญี่ปุ่นมีมายุที่โจมตีเด็ดขาด ไทยยังขาดตัวจบสกอร์แบบนี้ เวลาต้องแลกหมัด บางคนอย่างเหงือดึกเลยบอกว่าเซตสองและ สาม มันจบแบบงงๆ กำลังลุ้นสุดขีด แต่อาโชกับหัตถยาเซิร์ฟออกเอง พร้อมทั้งชื่นชมเซกิของญี่ปุ่น ที่ยังคุมเกมได้ดีตั้งแต่ วี เอ็น แอล มาถึง ดับเบิลยู ซี เอช ก่อนจะทิ้งท้ายว่ายินดีกับญี่ปุ่นที่เข้ารอบ แปด ทีม อีกเสียงหนึ่งจากดาวเตียนบอกว่าไทยเซตที่ สาม มีลูกบอลตกพื้นคล้ายเคสของเวียดนาม แต่ไทยค้านไม่ผ่าน เพราะนี่คือเวทีโลก ข้อสังเกตนี้ สะท้อนว่าแฟนเวียดนามเองก็จับตาทุกรายละเอียด
หลายคนแซวขำๆ อย่างน็อกอันนูเยนที่บอกว่า ไทยเปลี่ยนตัวทั้งเกม เหมือนจะเปลี่ยนดวง แต่ก็ไม่สำเร็จอาฮ่าเป็นการจิกกัดเบาๆว่าการ rotation นักกีฬาก็ไม่ได้ช่วยให้ผลเปลี่ยนไป ขณะเดียวกันก็มีเสียงที่มั่นใจในศักยภาพทีมไทยอย่างมิ้นหนัดที่เขียนไว้ว่า ดูฟอร์มวันนี้แล้วเหรียญทองซีเกมไม่มีทางหลุดจากมือไทยแน่ ถึงจะแพ้ญี่ปุ่น แต่ในสายตาแฟนเวียดนาม ไทยยังแข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน บาง comment ก็แอบเสียดสีแรงๆ เช่น ผามตีถุยเตียนที่พูดว่า วี เอ็น แอล ตอนนั้นก็ปล่อย สอง เซตเพื่อการันตีอยู่รอด แต่สิ่งที่ไทยเก่งจริงๆ คือการเถียงเก่งอาฮ่าหรือดึกผามที่จี้จุดเจ็บว่า นี่คือเวทีโลก แต่ไทยก็ยังเถียงกรรมการ เถียงตั้งแต่อาเซียน ยัน World Class พยายามจะแข็งแกร่ง แต่สุดท้ายก็แพ้อย่างสมควร เถียงยิ่งเยอะก็ยิ่งแพ้ แต่ก็ไม่ใช่ทุกเสียงที่จะเป็นเชิงลบครับ หน่วยนหมับพูดกลางๆว่า ไทยเล่นวันนี้ก็ดีแล้ว บอลแรกโอเค เกมรุกเป็นดี แต่แพ้ก็สมควร ยังไงเราก็ยังชอบอยู่ดี แสดงถึงความเป็นกลางที่ทั้งชม ทั้งยอมรับผลไปพร้อมกัน และสุดท้ายมีเสียงที่ยกเครดิตให้ทีมไทยแบบตรงๆ จากเหงียนกวางไทยที่บอกว่า ไทยแพ้ก็จริง แต่ช่องว่างไม่ได้ห่างมาก ระดับของไทยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะอ่าฮ่าเป็นการยืนยันว่าศักยภาพของทีมไทยยังอยู่ในระดับสูง และไม่ควรถูกมองข้ามครับ
มาต่อที่วันเกืองหองที่ยกเครดิตให้ญี่ปุ่นเต็มๆ บอกว่า ญี่ปุ่นเล่นดีมาก เกมรุกก็หนัก การรับก็เหนียว ทุกตำแหน่งสมบูรณ์แบบ แต่ก็ไม่ลืมชื่นชมทีมไทย โดยเฉพาะพิมพิชยาเล่นได้ยอดเยี่ยมศศิภาพรครบเครื่อง เพียงแต่อัชราพรดูจะล้าไปหน่อย ด้านตรันวันตอนวิเคราะห์ว่าบอลแรกของญี่ปุ่นนี่สุดยอดจริง ๆ ทั้งเกมแทบไม่พลาดเลย ส่วนไทยเองก็เล่นดีบี้ได้ตลอด แต่พอถึงแต้มสำคัญกลับเสียง่าย ๆ เหมือนจะบอกว่าเกมนี้ไทยแพ้เพราะขาดความเด็ดขาดช่วงท้ายเซต ขางวุก็ออกตัวแรงว่าผมเดาไว้แล้วแหละว่าญี่ปุ่นจะชนะ สามต่อศูนย์ พร้อมเหน็บว่าแต่ไทยนี่จะไม่ชอบค้านลูก floor touch บ่อยจัง ทั้งที่ challenge มันเห็นชัดๆว่าบอลโดนพื้น สุดท้ายมิงเหม็นเฟิงหัวที่ comment แรงสุดบอกว่า ไทยชนะได้แต่เวียดนามแหละ แต่พอเจอญี่ปุ่นก็โดนยำอยู่ดี
ยามาซาวะจูเนียร์ที่แซวแรงเลยว่าทีมชาติหญิงไทยแพ้ญี่ปุ่น ศูนย์ต่อสาม คราวนี้เราจะส่งทีมชายเวียดนามไปแข่งวอลเลย์หญิง และจะเอาชนะไทยในซีเกมให้ได้ <laughs> เป็นการเหน็บแนมแบบเอาฮา ส่วนเทินทวนก็พูดตรงๆว่าทุกเทคนิคทุกทักษะของไทยก็เรียนรู้มาจากญี่ปุ่น ไม่มีอะไรที่ญี่ปุ่นสู้ไม่ได้หรอก มองว่าไทยยังเป็นผู้ตามของญี่ปุ่นอยู่เสมอ ทั้งวุพูดถึงการวางตัวผู้เล่นแบบเจาะลึกไล่เรียงตั้งแต่มายุซาโตยืนหัวเสา วาดะอีกฝั่ง ชิมามุระเล่นบอลเร็ว ก่อนจะเปรียบกับฝั่งไทยศศิภาพร ชัชชุออน พิมพิชยา ทัดดาว เหมือนบอกเป็นนายว่าญี่ปุ่นวางระบบชัดเจนกว่า ส่วนเวียดนามยังไม่รู้จะเรียนรู้อะไรจากตรงนี้ เฉินสวนเหาแซวเจ็บๆว่า ไทยเวลาค้านผู้ตัดสินเหมือนคนโวยวายทั้งทีม ทั้งที่มีเทคโนโลยี challenge แล้ว ญี่ปุ่นเขานิ่งกว่า จะได้หรือเสียแต้มก็เล่นต่อ แต่ยังยอมรับท้ายประโยคว่ายังไงไทยก็เหนือกว่าเวียดนามเราอยู่ดี เชี่ยนเงินเปรียบเทียบอีกคู่ บอกว่าถ้าเซอร์เบียมีบอสโควิชก็พอชนะเนเธอร์แลนด์ได้ แต่ถ้าไม่มีบอสก็แพ้แน่ ส่วนไทยเจอญี่ปุ่นยังไงก็แพ้อยู่แล้ว เพราะญี่ปุ่นเหนือกว่าชัดเจน และปิดท้ายด้วยง่วนกวางฮุย ที่มองเป็นกลางว่า ไทยก็มีช่วงนำอยู่ แต่สุดท้ายก็โดนญี่ปุ่นแซงชนะ สามต่อศูนย์ ถึงอย่างนั้นญี่ปุ่นเองก็เหนื่อยเหมือนกัน เสียงนี้สะท้อนว่าญี่ปุ่นไม่ได้สบายๆในเกมนี้
นอกจากเสียงจากเวียดนามแล้ว แฟนฟิลิปปินส์เองก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาร่วมวงแสดงความคิดเห็นหลังเกมที่ไทยพ่าย ญี่ปุ่น ศูนย์ต่อสาม เซตเช่นกันครับ บรรยากาศเต็มไปด้วยทั้งคำถาม ข้อสังเกตและการเปรียบเทียบที่สะท้อนมุมมองของแฟนเพื่อนบ้านได้ชัดเจนมาก เริ่มจากยัชเชอร์โอเชียปากาตัง ที่ตั้งคำถามตรงๆว่าทำไมต้องเปลี่ยนสศิภาพรออกแล้วเลือกใช้อัชราพรแทน เห็นได้ชัดว่าแฟนบอลบ้านใกล้เรือนเคียงก็จับตาแท็กติกของทีมไทยอย่างละเอียด รูเอล ดาฮูนอก อาเซนามองไปที่ช่วงจบเกมบอกว่า match point และ set point มันเสียเพราะไทยเสิร์ฟพลาด นี่คือจุดอ่อนที่ทำให้แฟนต่างชาติก็เห็นตรงกัน ส่วนเดโลรามอสถึงจะแอบเสียดายที่ไทยแพ้ แต่ก็ชมการจัดการแข่งขันอย่างจริงใจ แม้ไทยจะแพ้ แต่ไทยก็ชนะในฐานะเจ้าภาพ เพราะพิธีเปิดสวยงาม สนามกว้างขวาง แสงไฟอลังการ บรรยากาศดี จนผู้เล่นอยากเล่นและเซฟบอลสุดๆ วัฒนธรรมก็ถูกถ่ายทอดได้ดี หวังว่าฟิลิปปินส์จะทำได้แบบนี้เวลาจัดบ้าง ในอีกมุม Paris Ben Store ก็เสียดสีหน่อยๆว่า แม้ทีมญี่ปุ่นต้องเจอทั้งทีมไทยและกรรมการ แต่สุดท้ายก็ยังชนะอยู่ดี เรียกได้ว่าเป็นการเหน็บไทยเรื่องการโต้แย้งผู้ตัดสิน และ r a c y Business ทู ปิดท้ายด้วยคำถามที่แฟนลูกยางคุยกันมาตลอด แล้วใครกันแน่คือ Queen of Asia ญี่ปุ่น จีน หรือไทย
เสียงจากแฟนอินโดนีเซียก็ดังไม่แพ้เพื่อนบ้านครับ มุมมองมีทั้งขำขันเสียดายและชื่นชม เรามาลองฟังกันทีละเสียงครับ ไคเดียอาลิชาเฮฟแซวแบบเจ็บๆว่าขำจริงๆ เห็นธนัชชาทำได้แค่ สอง แต้มเอง เอ๊ะ เป็นการจี้ไปที่ตัวเลขสถิติแบบตรงๆ เสงก็มาในโทนขำปนประชดบอกว่า ต่อให้มายุกับซาโตะไม่ลง ญี่ปุ่นก็ชนะไทย สามศูนย์ ได้อยู่ดี แค่มิกุกับวาดะก็พอแล้ว skill ต่างกันเกินไป ก่อนจะปิดท้ายด้วยการเหน็บว่า วี เอ็น แอล ปีหน้าคงเป็นคู่บ๊วย ไทยเจอบัลแกเรีย อัสวา อักบาอีอีมองเกมแบบอย่าหายใจคว่ำเสียดายเจ้าภาพนึกว่าจะยืดไป ห้า เซต ตอนต้นเซตไทยยังนำ สี่ห้า แต้ม แต่สุดท้ายโดน comeback ก่อนจะชมบรรยากาศว่า สิ่งที่ชอบคือทั้งไทยและญี่ปุ่น ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ก็ยังยิ้ม เล่นกันสนุก ไม่มีดราม่าแบบคารากุด วากัส เซรา เอเฮ แฟนตัวยงอย่างเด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 มองภาพรวมทัวร์นาเมนต์ว่า ญี่ปุ่นน่าจะเข้าชิงแน่ ๆ คู่แข่งจริง ๆ คือแค่ตุรกีในสายนี้ เพราะอเมริกายังหาฟอร์มไม่เจอ เซอร์เบียก็ไม่มีบอสโควิชแล้ว ส่วนทีมโหดๆอย่างอิตาลี โปแลนด์ บราซิล ไปอยู่สายอีกฝั่ง เห็นได้ว่าแฟนอินโดนีเซียติดตามเชิงลึกมากทีเดียว ตามด้วยเรโนอาริยานปุตระรามาธานีที่ให้กำลังใจเต็มๆว่า เสียดายจริง ๆ คะแนนไม่ห่างมาก แต่ยังไงก็ขอยกย่องทีมไทยที่เข้ามาถึงรอบ สิบหก ทีมได้ แสดงให้เห็นว่าไทยอยู่ในระดับโลกแล้วไม่ใช่แค่ทีมอาเซียน
ริโอดัน ริโอดัน พูดตรงๆเลยว่า ทีมไทยกำลังถอยหลังนะ ใน วี เอ็น แอล ก็ชนะได้แค่ สอง เกม แถมไม่มีวิภาวีลงสนาม หัวเสายังเป็นรองอเมริกาของอินโดนีเซียนิดหน่อย จุดที่เหนือกว่าอินโดจริงๆ ก็คือทีมเวิร์กที่แน่นทั้งทีม comment นี้สะท้อนการเปรียบเทียบตรงๆ ระหว่างไทยกับอินโด อาริสอาปาก็เสริมแบบแซวๆว่า อ๋อ แบบนี้นี่เอง ทำไมเมกาของเรา เมกาวดีถึงชนะไทยได้บ่อย เพราะเกมของอเมริกายังเหนือกว่าไทย เรียกได้ว่าแฟนอินโดภูมิใจในดาวตบเบอร์หนึ่งของตัวเอง ขณะที่มูฮัมหมัดเฟอร์ซาเจาะลึกจุดพลาดสำคัญว่า ไทยพลาดหนักในช่วงท้ายเซตสองและเซตสามทั้งที่แต้มถึง ยี่สิบสาม แล้ว แต่ดันเสียจากการเสิร์ฟพลาดเอง เทาฟานดามานิกก็แสดงความเสียดายว่า ถ้าวิภาวีอยู่ เกมนี้น่าจะสนุกกว่านี้เยอะ สะท้อนว่าขาดตัวหลักก็ส่งผลจริง ๆ และปิดท้ายด้วยฟาริฮาทุนที่ให้เครดิตทั้งสองทีม ว่าเกมรับญี่ปุ่นสุดยอดจริง ๆ แต่ไทยก็เล่นดี สู้ได้สูสีเหมือนกัน
และนี่แหละครับท่านผู้ชม เสียงสะท้อนจากเพื่อนบ้านอาเซียน ทั้งเวียดนาม ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซีย หลังเกมที่ทีมชาติไทยพ่ายญี่ปุ่น ศูนย์ต่อ สาม เซต บ้างก็แซวแรง บ้างก็เสียดาย บ้างก็ยกย่อง แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกเสียงมีร่วมกันก็คือ การยอมรับในมาตรฐานของทีมไทยว่าไม่ใช่แค่ทีมอาเซียนอีกต่อไป แต่ก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับโลกแล้ว แม้จะยังขาดความนิ่งและความเด็ดขาดในจังหวะสำคัญ แต่ทีมไทยก็ยังสร้างแรงบันดาลใจและความภูมิใจให้แฟน ๆ ได้เสมอ นี่คือสาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และพบกันใหม่ในเกมหน้า ว่าทีมไทยจะสู้ต่ออย่างไร และอาเซียนจะมองเราแบบไหนอีกครั้ง